อินโด
อินโดนีเซียอ่ะอันนี้สีเขาน้อย
อ่า
ถ้าต่ำกว่าห้าวิพี่รอด
แต่แต่ถ้าเกิดน้องวางเอาขาวขึ้นจะเป็นโปแลนด์เลยปะคะ
โอ้ใช่อันนี้สำคัญสำคัญจังหวะที่วางลง
ขึ้นอยู่กับน้องวาง
ถ้าน้องวางผิดพี่ก็ไม่รอด เพราะน้องเขาปิดตาเขาไม่เห็นคืนกลับมาก่อนลูก
ผมบอกเลยนะ
ได้ครับ
ครับ
ตอนแรกผมชอบเขานะ
ครับ
ตอนนี้ผมไม่ค่อยชอบเขาละ
เป้าหมายคือต่ำกว่าห้านะครับ นี่คือภารกิจเพื่อช่วยชีวิตพี่หอยครับ
ผมรักพี่ครับ
อืมพี่ก็รักหนูจ้ะ
พร้อมครับ
พร้อม ไปครับ
เออ เราอย่างนั้น ไอ้ โอ้ย
พี่ครับ
เป็นโปแลนด์น่ะ ฮะ
พี่ครับพี่ดูเรื่องแรกก่อนน้องใช้เวลา
เออ
หนึ่งจุดสี่ศูนย์แต่น้องวางลงมาแบบนี้
แต่
ตั้งใจป่ะพี่คิว พี่คิวพี่คิวใจเย็นนะลูก
คือถ้าเกิดว่าเป็นด้านที่ผมอยู่มันมันถูกไงครับแล้วผมก็อยากจะรีบวางเพื่อช่วยเพื่อช่วยเพื่อช่วยพี่หอย
เออ เออ มาช่วยอ๋อก็เลยเป็นแบบนี้ทีนี้อีคิวอีคิวใจเย็นนะลูก
อ่า
เวลา หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เตรียมตัวเวลาเดินครับ
วางวางใหม่ลูกวางใหม่
อีคิวอีคิว
เออ
พี่หอยครับ
อะไรนะ
ก็ยังอยู่ในห้าวิ พี่หอยรอดครับ
อืม แสดงว่ามีใครอยากให้ผมอยู่
ทีมงานเก็บลูกโป่งเลยครับ
รักจ้ะ